นั่นคือวิธีการซึ่งคนในหมู่บ้านรีดเสื้อ เอาเปิดภาพเต็มๆใหญ่ๆขึ้นมาให้ดูเต็มจอหน่อยฮะ
ค่ะ น้ำเดือด
รีดเสื้อโดยการใช้น้ำร้อนใส่แก้วแล้วก็เอาไปถูกับผ้า
ๆอลูมิเนียม
ล่าสุดเพื่อให้เห็นภาพความเป็นจริงนะฮะเด็กนักเรียนตอนกลางคืนดูหนังสือยังไงไปดูบรรยากาศจริงๆฮะน้องนัทณัฐวุฒิปงลังกาอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้แล้วนะฮะคืนที่ไร้ไฟห้าสิบสามปีแล้วไปดูบรรยากาศจริงหน่อยเชิญฮะ
ครับคุณผู้ชมครับจุดที่ผมยืนรายงานขณะนี้นะครับคือบ้านกระชายใหญ่หมู่ที่เก้าตำบลปราสาทจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านเจ็ดหลังคาเรือนที่อยู่แยกออกมาจากหมู่บ้านหลักประมาณกิโลครึ่งนะฮะซึ่งยืนยันว่าวันนี้กว่าห้าสิบปีแล้วเขาไม่มีไฟฟ้าใช้ครับโดยบรรยากาศยามค่ำคืนที่นี่นะครับหลังจากสองทุ่มผ่านไปสังเกตจากบ้านหลังนี้นะฮะก็คือไม่มีระบบโซลาร์เซลล์นะฮะแล้วก็ไม่ได้มีการจุดเทียนดังนั้นเมื่อไม่มีไฟส่องสว่างไม่มีไฟฟ้าใช้สองทุ่มก็ต้องเข้านอนโดยทันทีนะครับนี่ก็คือยกตัวอย่างเช่นบ้านหลังนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูอีกหลังหนึ่งนะฮะซึ่งบ้านหลังนี้นะฮะก็คือมีนางสมจิตนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของบ้านในนี้นะฮะจะมีทั้งเด็กนะฮะแล้วก็มีคนแก่อาศัยอยู่เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับว่าในค่ำคืนนี้เขาใช้ชีวิตกันอย่างไรบ้างนะครับคุณยายสวัสดีครับ เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวให้คุณยายออกมาพูดคุยกับเราขออนุญาตนิดนึงนะฮะ ครับสวัสดีครับยายเข้านอนตั้งแต่กี่โมงอะฮะ
สองทุ่มจ้ะ
สองทุ่มเข้านอนเลย
จ้ะ
ปกติใช้ชีวิตยังไงบ้างยาย
ใช้ชีวิตลำบากมากไม่มีไฟ
อืมทุกทีใช้แสงไฟหรือว่าระบบไฟจากที่ไหนฮะ
ไฟโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์
จ้ะ
ครับระบบโซลาร์เซลล์นี้เอาจริงมันอยู่ได้นานไหมหรือว่าใช้ได้ทั้งคืน
ไม่นานจ้ะถ้าฝนตกก็ใช้ไม่ได้ถ้าฝนไม่ตกก็ใช้ได้ตลอดคืน
อืม ทนอยู่กับความมืดหรือว่าไม่มีไฟฟ้าใช้แบบเนี้ยกี่ปีแล้วครับยาย
โอ้ยห้าสิบกว่าปีแล้วจ้ะ
ครับ
จ้ะก็ทนอยู่อย่างนั้นแหละปู่ย่าตายายก็ตายไปหมดแล้วก็พากันมาอยู่อย่างนี้เลยจ้ะ
วันนี้อยากให้หน่วยงานเข้ามาช่วยบ้างไหม
อยากให้ช่วยจ้ะ
ครับ
สงสารคนข้างหลังจะเกิดมาอีกก็ไม่มีสว่างเหมือนแม่
อืมครับผมขอบคุณครับยายอันนี้ก็คือเดี๋ยวพอหลังจากที่ ผมพูดคุยอะไรเสร็จเนี่ยคือยายก็เข้านอนเลย
จ้ะ
อ๋อเพราะว่ามันไม่มีไฟไปไหนไม่ได้
จ้ะ
ครับผมขอบคุณนะครับยายครับครับคุณผู้ชมและอย่างตัวของยายนะครับหลังจากที่คุยกับเราเสร็จอย่างเงี้ยเขาก็จะเข้านอนโดยทันทีเพราะว่าระบบไฟส่องสว่างในบ้านเนี่ยยอมรับว่าค่อนข้างมืดพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะฮะอีกฝากฝั่งหนึ่งขอโทษอย่างน้องฟ้านะครับน้องฟ้าเนี่ยคือคือตอนกลางคืนเนี่ยคือน้อง ยังไม่ได้นอนนะฮะคือถึงแม้ยายเข้านอนไปแล้วแต่น้องฟ้าเนี่ยก็คือมีแสงเทียนนะครับยังคงนั่งอ่านหนังสือแบบนี้เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์และพรุ่งนี้น้องต้องไปโรงเรียนเดี๋ยวเราทดสอบดับไฟดูนะฮะ อันนี้คือไฟหัวกล้องเราเปิดอยู่อ่ะลองลองดับไฟหัวกล้องดูครับคุณผู้ชม อ่ะเนี่ยฮะนี่คือแสงเทียนจริงๆในความมืดนะฮะที่น้องจะต้องนั่งอ่านหนังสือภายใต้แสงเทียนแบบนี้ นะฮะเดี๋ยวเราลองไปพูดคุยกับทางน้องฟ้าดูนะครับว่าแสงเทียนเนี่ยมันเป็นอุปสรรคมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างนะครับ น้องฟ้าครับอย่างปกติเนี่ยอ่านหนังสือจากแสงเทียนเนี่ยอ่านได้เยอะไหม
ได้อยู่ประมาณสามสี่หน้าค่ะ
สามสี่หน้า
เพราะว่าเทียนมันจะหมดก่อนค่ะ
อืมแล้วถามว่าแสงเทียนเนี่ยอย่างเมื่อกี้อันนี้คือพี่เปิดไฟมันสว่างแต่จริงๆแสงเทียนเนี่ยมันมองเห็นทุกตัวอักษรไหมครับ
เห็นค่ะ
อืม
ก็เห็นอยู่ได้พอประมาณค่ะ
ครับถ้าถ้าเทียนหมดเล่มเนี่ยคือเราก็ไม่ได้อ่านแล้วอย่างเงี้ยแหละฮะ
ค่ะ
ครับเบ็ดเสร็จจะนอนประมาณช่วงกี่โมงครับ
ถ้าเทียนหมดก็ประมาณสองทุ่มครึ่งได้ค่ะ
อ๋อมันก็ไม่นาน เอางี้ถ้าหลังจากเนี้ยถ้ามีการติดตั้งไฟเรียบร้อยเราตั้งมั่นว่าเอ๊ะเราจะอ่านหนังสือได้มากกว่านี้ไหม
ตั้งมั่นค่ะจะแบบอ่านประมาณถึงสามทุ่มได้เลยก็ได้ค่ะ
ครับ อืมครับผมนั่นแหละนะฮะนั่นก็เป็นเสียงสะท้อนของน้องฟ้านะฮะก็บอกว่าถ้าเกิดมีไฟฟ้าใช้การอ่านหนังสือจะเพิ่มขึ้นมากกว่าสามหน้าที่เขาอ่านอยู่นะครับนี่คือระบบเรื่องของแสงเทียนทำให้เป็นอุปสรรคต่อเด็กๆนะฮะแต่พูดถึงบ้านของน้องฟ้าเองนะฮะเราเขามีระบบโซลาร์เซลล์นะฮะเหมือนเมื่อกี้ที่คุณยายสมจิตบอกผมนะฮะว่าเนี่ยคือระบบโซลาร์เซลล์ถึงแม้จะมีไฟแดงๆติดอยู่ตรงนี้นะฮะแต่ไฟมันก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้ทั้งคืนเพราะเนื่องจากปัจจัยสำคัญที่สุดนะครับก็คือทุกบ้านบอกผมเลยพูดตรงกันว่าแบตสำคัญที่สุดนะฮะก้อนหนึ่งก็ประมาณ ห้าพัน บาทและต้องเปลี่ยนทุกปีนะครับดังนั้นเนี่ยระบบแบตตัวนี้นะฮะจะเป็นการเก็บไฟฟ้าเอาไว้ใช้นะครับถ้าหากบ้านไหนระบบแบตไม่ดีหรือว่าวันนั้นฟ้าฝนตกเยอะๆนะฮะหรือว่าไม่มีแสงแดดเลยนั่นคืออุปสรรคที่สุดคือชาวบ้าน จะไม่มีไฟฟ้าใช้ครับนี่คือภาพรวมนะฮะสำหรับการใช้ชีวิตของชาวบ้านที่เกิดขึ้นในตำบลกระชายใหญ่แห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
นี่แหละครับห้าสิบสามปีนะฮะยังไม่มีไฟล่าสุดมี